RQ จะได้เข้าไปเลยครับแล้วเป็นเซเว่นโดนยิงกดมาเหมือนกัน RQ มาริมน้ำ G9 สเปย์อยู่จังหวะนี้ G9 ไปน็อกวิ 2 2K อีกครั้งหนึ่งแล้ว G9 จังหวะนี้ double knock เซนาเท็กซ่าอีกครั้งหนึ่งแล้ว G9 ได้แต้มจากเซนาเท็กซ่าไปครับอัลฟาเซเว่นจบแล้วครับ
เรียบร้อย
มาต่อกันครับใน week ที่ 3 แมตช์ที่ 4 นะครับหรือเกมที่ 34 นั่นเองครับอ่ะเรามาดูคะแนนเฉพาะ week ที่ 3 นะครับ ตอนนี้ 3 เกมผ่านมานะครับ RRQ Athena Thailand อยู่อันดับที่ 2 Secret Jin Thailand อันดับที่ 4 แล้วก็ Power 88 Thailand อยู่อันดับที่ 12 ครับ แล้วนี่ก็คือคะแนนรวม 33 เกมที่ผ่านมานะครับบิกิตอนและเอเลียนจากอินโดนีเซียครับก็ยังคงนำเป็นอันดับที่ 1 ต่อไปนะครับส่วน RRQ Athena Thailand ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับ 299 แต้มครับถือว่าห่างประมาณ 50 แต้มนี่ไล่ทันนะครับทีม Secret Jin Thailand ครับอยู่อันดับที่ 6 แล้วก็ Power 88 อันดับที่ 7 ครับต่อไปครับเป็นเกมที่ 34 นะครับมันจะจบอย่างไรไปเชียร์ทีมชาติไทยทั้ง 3 ทีมเลยนะครับ
อุ้ยแกพุ่งลงไปแล้ววงล่าง
แล้วประเด็นคือนาวีกับ RRQ ตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีเรื่องหรือเปล่า
คาบเกี่ยวไหมฮะ
น่าจะนิดหนึ่งนะครับส่วนหมายเลข7ท่านลูปลงไปที่บูสแคมป์แล้วนะครับ
บันเทิงเริงไส้แล้วฮะท่านผู้ชม เอาแล้วฮะตรงนี้ลูปครับบูทแคมป์นะไม่มีใครไปยุ่งเลยเลยครับ
ซีเคจินครับพี่อาร์ตครับ15ครับ7นาฬิกาครับ นะครับด้านล่างเลยนะสามีนะครับส่วนหมายเลข9ครับ Power 88 KS ลงไปที่ด้านบนแล้วครับก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยพอสมควรแต่เข้าวงอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ซีเคทเจนอยู่ซ้ายล่างของวงเลยนะใช่ครับ
ส่วน Power อยู่บนเลย
ครับ
12นาฬิกาเลย
ส่วนเบเกตอนอยู่ด้านล่างสุดนะครับ
ใช่ครับ
คือถ้าไม่นอนฉกจริงๆก็ยากที่จะเอาชนะได้แล้วเรียบร้อยฮะนาวีของกอสเซนครับผมโดนน็อกไปแล้วโดนเก็บออกจากเกมไปเลยจากเร็กซ์ของทีมซีเครตครับ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวต้องดูรีเพย์อีกด้านหนึ่ง เล็กซ์
นี่กระดักของจริงฮะ
โชคฮะ
โอ้โหลูดขึ้นมาแต่ยังไม่ลุกครับตรงนี้แล้วซ้ำเลยฮะ
ผมว่าจริงๆนะถ้าแบบมีกรี๊ดกันบ้างเหมือนกันนะวิ่งมาเมื่อกี้
ในตำแหน่งของโคลี่เรียบร้อยฮะโซเคไปเปิดน็อกใส่กิวี่ได้ก่อนครับของ Power 88 KPS ครับ แต่ยังไม่ได้ซ้ำนะครับ อาจจะเป็นระยะที่ค่อนข้างไกลนะฮะตอนนี้ดูครับ
แล้วสิจังหวะนี้โดนซูกูน็อกไปด้วยอีกหนึ่งครับ <coughs> คือตอนนี้คือส่วนมากจะอยู่ในวงกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเงียบๆครับจะมีแค่ประปรายในจังหวะการขึ้นตัวตรงนี้ครับแล้วดูครับตรงนี้โทคิสมาแล้วโซเคได้แต้มจากกิวี่ไปแล้วครับ
โอ้โห แล้วก็ไถ่ขึ้นมาเลยฮะกอสเซนไม่รอช้าครับแบบนี้ซุส จะเอาตัวรอดยังไงฮะซุสครับดูครับ โอ้แล้วดูฮะท่านผู้ชมครับเบลลี่แล้วเขาเข้ามาแล้วครับกอสเซน
เข้ามาใกล้ๆโทคิสรีเวสเข้ามาเป็นดูโอคู่กันแล้วในบ้านและตัดมาดูมุมสูงเหมือนทีมซิเคตมาเลเซีย มาแจมเป็นมือที่3มาเคลมประกันนะสำหรับทีมสเกตมาเลเซียแล้วบิลลี่ไฟลุกโดนออกมานอกบ้านไฟลุกออกมานอกบ้านแล้วไฟเข้ามาได้โลนินไปน็อกโซคิดได้แล้วลากมาจากนี้ก็ซูกูครับไปน็อกอาบิลี่ได้
เฮ้ย โอ้โหดูนะครับเรเวสครับแล้วนอนอยู่แบบนี้ซีเครตจะมาขอเคลมอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
บอกแล้วว่าใบเคลมประกันมาอย่างไวฮะเล็กซ์บอกตรงไหนอูสีฮะบอกผมหน่อยเล็กซ์มาประชิด แล้วใครน็อกอยู่แล้วเหมือนโลนินรู้ตัวครับแล้วเล็กซ์เดินเข้ามามั่วๆหน้าทิมได้นะพี่ผมบอกก่อนเดินเข้ามามั่วๆหน้าทิมได้นะพี่
ทีมสายจริงฮะไอซี่ครับเปิดน็อกไปก่อนนะตอนนี้แล้วซูคูพยายามจะวิ่งกับเพื่อนแล้วไอซี่ครับไปน็อกใส่ไฮบอยได้ด้วยฮะเอาสเปซสปายหมดแล้วตอนนี้
เอ้า ผมบอกเลยประกันไม่รับเคมฮะอู่ไล่กลับฮะผมบอกเลยประกันแบบนี้แล้วโทคิดจังหวะนี้ไปเก็บอภิลี่ออกจากเกมไปแล้วก็ตัวอยู่ติดกันแล้วไอช็อตตัวนี้ไปน็อกไอซี่ได้เหมือนกันแล้วไอช็อตอู้แล้วเพื่อนเดินเข้าไปเนี่ยอีกคนไม่เดินนะ
โอ
การสื่อสารผิดพลาดหรือเปล่าไอช็อตนี้ได้แต้มจากไอซี่มาครับ
้ เอาเลยครับดูครับไอช็อตครับ cover อยู่ไกลๆครับแล้วซุดนี่คือทิ้งเลยฮะไซโยกับโรนินคือวิ่งลงไปเลยครับ
ใช่ครับแล้วดูไอช็อตกระโดดเช็คครับไอช็อต
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของซีเครตมาเลยและกอเซนครับตอนนี้
โอ้ตกใจเล็กซ์เหมือนกันนะแกเดินเข้าไปโหม่งเลยนะแล้วแกก็ตายเลยครับ
เลือดร้อนนะ
ใช่ฮะ
โดนน็อกไปครับ
ผมว่าไม่ใช่แค่เลือดร้อนด้วยนะ หัวร้อนด้วยนะ แล้วเพื่อนน่าจะหัวร้อนตัวเขาว่าเลือดร้อน
ดีว่ายังไม่โดนซ้ำนะ
ใช่
เร็กซ์เนี่ยโดนดึงกลับขึ้นมาได้ครับ
จริงครับเกือบไปเหมือนกัน เกือบเดือดร้อนนะฮะผมบอกก่อนเลย แล้วเหมือนทีมสเก็ตมาเลเซียก็ไม่เอาละ
ใช่ครับ
ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยแล้วด้านล่างครับเดี๋ยวต้องดูครับยูไฮบอยคืน scope มาตรงนี้ M4
โอ้แล้วตอนนี้ด้วยความที่อาหรับสเลเยอร์กับดับเบิลแชมป์วันนี้แกขึ้นมาอยู่อันดับที่13นะครับ เอาแล้วดูติ๊กซี่ฮะโดนซ้ำมาจากเกมไปเลยฮะจากจีเอลเซนครับตรงนี้แล้วไอช็อตจะไปน็อกใส่รีเวสได้ตามไปน็อกได้ดูแล้วไอช็อตโดนสวนขึ้นมาจากไซโยอะ
นี่ไง ดูสิครับยังไม่จบไม่สิ้นตรงนี้ครับก็อตเซนครับดูครับโทรคิสตามไปที่ยูไฮบอยยูไฮบอยถอยออกมาครับอย่างที่บอกจะขึ้นไปแจมเขาเองนะตอนนี้เดือดร้อนซะแล้วครับเล็กซ์รอจังหวะไว้อยู่ cover เพื่อนครับตั้งรับกันก่อนครับสำหรับทีมซีเคทมาเลเซีย
ดูครับ ใช่ครับ วิกตอนยังไม่มีชื่อขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วดูสกูขึ้น scope มามี replay มาให้ดูและด้านซ้ายเป็นจอไลท์แต่ด้านขวาเป็นของจียอเซน
จียอเซน DRS ครับกดใส่ติ๊กซี่ออกจากเกมไปเลยไม่ต้องเล่นฮะติ๊กซี่แกก็ฟาร์มเพลินๆเมื่อกี้นี้ โอ้โหดูฮะ ไฮบอยครับ ก้มหน้าก้มตาเล่นอยู่ตอนนี้ นี่ฮะมาดูภาพคู่นี้อีกครั้งหนึ่งครับก็ยอมจุ่มวงอีกแล้วคือบางทีนาวิแกก็เล่นช้าจัดนะ
อ้าวแล้วโทรคิดครับไปเก็บไอช็อตน็อกอีกครั้งหนึ่งครับไอช็อตแล้วมาเฟียนินจาตั้งแต่คนแรกที่จะโดนเก็บนะครับตอนนี้เขายังอยู่รอดนะครับ ซึ่งนาวีนี่แกก็ดักสุดเหมือนกันนะเอาดิ
เอาละมาว่ายังไงมันก็ต้องมาไว้เพื่อนตรงนี้
ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มเสร็จเดี๋ยวต้องข้ามสะพานนี้นาวีคุยกันนะพออดทนไว้เพื่อนเราจะของจากมันและใจแข็งไหมล่ะมีครูไม่มี first aid สักอันนะ
โอ้โหสุดยอด
มีแค่ bandage อ่ะคืออะไรวะนะ ให้คุณดูดิเอา
ยังทนได้ฮะ
ขึ้นรถแล้วฮะ
สี่ทนได้ตรงนี้
ลีมาขึ้นรถแล้วบอก
โอ้ยโอ้โหดูวงฮะบีบเข้ามาแบบนี้ครับทุกคนอยู่ในวงเกือบหมดแต่ power ไปอ้อมโลกอยู่ฮะตรงนี้
ดีแล้วครับถ้าเราอ้อมอย่างนั้น power จะมาสวยเหมือนกันถ้าวิ่งเรียบๆมานะเคียงๆมานะมาเฟนจาอ้าวพี่อาร์ต
อ้าว
คดีพลิก อุ้ยปล่อยไปก่อนถ้ามาเฟนินจา
ไม่อยากเปิดจุดเข้าไปนะ
มีกูออกมาทีได้เริ่มเดือดร้อนแล้วนะเลื่อนเรื่องรถเรื่อยๆเลย
ยาเริ่มเด้งไม่ทันตรงนี้
ครับ
ตอนนี้
ก็ดี
แม่
พี่กูออกมาทีเดียวเขาไม่ได้มาตรงสะพานฮะเอ้ยมาปะ
ยังไงดีฮะตรงนี้
ดึงอยู่ตอนนี้ดึงอยู่
<laughs>
ถามจริง
เหมือนตัดสินใจแล้วออกซ้ายไป
ไอ้สองทีมนี้เขาเหมือนเขารู้กันปะ เหมือนเขาคุยแล้วแบบเอ้ยเพื่อน ไม่ได้ไปทางสะพานนะ
เหมือนรู้ทรงอยู่เพราะว่ามันมีคนข้ามไปก่อนหนึ่งคนไง
อ๋อแล้วเมื่อกี้เขาเห็นไงเขาเห็นโอบอยเรียบร้อย
ใช่ <laughs>
แล้วไม่มียานะฮะสำหรับมีครูของนาวีนะฮะอันนี้เหงาเลยนะแล้วตรงนี้รอดนี่ตรงนี้เป็นน้องสาวของ 4M ไป
แต่ยังดูงงๆอยู่นะตอนนี้
มีครูบอกเฮ้ยเพื่อนตัดสินใจ IGL ว่าไงดีว่าเพื่อนไม่มียาเหลือสักอันแล้วนะแล้วมาติด ยิงฟรีคูณ4 ไม่ทัน
M16 M16
เฮ้ยเพื่อนถอนแล้วนี่เก็บซาซาจากเกมไป
มีรถไหมดีกว่าตอนนี้นาวีนะ โอ้โหด่านลอยนี้ฟาวเลยครับไม่มีใครมาให้โดนจับแล้วเมื่อกี้
อะไรวะนะ
กำจัดเมื่อกี้ แล้ว 4M เข้ามาคือ 4M ไม่ได้เล่นแบบสมประกอบสักทีนะเมื่อกี้มีคนไป
เกมแรกก็ดูเหมือนหลุดไปคนเกมที่2ก็ไปอีกเมื่อกี้ไปอีกแล้ว1คนนะ
เนี่ย ใช่เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งคนนะ
ใช่ครับแล้วดูนี้ครับโฟเอ็มซินเหอครับกับไฮสกิวันนี้กล้องแทบจะไม่ค่อยได้จับเขาด้วยคือมันไม่มีฉากไฟหรืออะไรเลย
ใช่ใช่ครับ ไม่มีโฟกัสเลยนะครับ
แบล็กไว้ครับตัดมาที่ซุกครับซุกครับขับมากี้โมงลงมาเลยตรงนี้ครับไม่มีทางเลือกครับซุกตัดมาไฮสกิเรียบร้อยตกกระบะ
นี่ฮะ เรียบร้อยดีฮะรีเวสครับซ้ำใส่ทางด้านของไฮสกิไปครับไฮสกิ
อุ้ยวันนี้ 4AM ทำไมดูไม่มีส่งเลยครับท่านผู้ชมแล้วดูครับซินเหอแต่ดีแล้วฮะดีแล้วฮะ
ช็อตไปเลยฮะ
ดีแล้วดีแล้วครับช็อตอย่างเงี้ยดีละ
ครับผม
ซีโอ
ดูครับซีโอครับของซุสกับโรนิน2คนที่เหลือรอดมาได้จากสงครามตรงนั้นนะครับ
ซินเหอ เหลือ2คนนะครับ 4AM ครับตามมาที่อาหรับสเลเยอร์ครับมีบ้านเล่นสวยๆแล้วอยู่ไฮบอลจุดนี้โดนน็อกจากไรเส้นครับ
เฮ้ย kill feed ของไรเซนนี่คือสวยที่สุดแล้วนะในทัวร์นาเมนต์ <laughs> เป็นปีกขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมครับดูครับ
แล้วดูตรงนี้เล็กซ์ครับพยายามจะเดินต่อแล้วด้านหน้าเนี่ยมันโล่งๆเลยนะ
Secret
แล้วดูไรเซน
เร็กซ์ครับ Secret มาเลยครับ กล้องแต่ละคนจับไปส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่โรงแรมกันแบบแยกห้องอยู่นะท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอะไรไว้ยังไงหรือเปล่านะ มีแค่วิกตอนนี้อยู่ด้วยกันเป็นแบบเป็นแคมป์เลยครับ แล้ววันนี้เขาไม่ได้นั่งเล่นด้วยกันในโซฟาเนี่ยเขาแยกห้องเล่นด้วยนะฮะ แล้วเรียบร้อยดีฮะลายเซ็นเอาไปอีกทีหนึ่งฮะบอกว่า kill feed มันสวยขึ้นอีกสักที
อันนี้ไลเซนเนี่ยแจกทีมสเก็ตมาเรียจะครบทีมแล้วนะตอนนี้รับกระสุนเข้าหัวของไลเซนไปหลายคนแล้ว
หัวนี่แดงหมดแล้วตรงนี้ทั้งแดงทั้งบวมฮะตอนนี้ Secret คือแกไม่ได้ aggressive เพราะตอนนี้บิกตอนครับก็อยู่ในวงแล้วก็รออย่างเดียวฮะ แต่ที่ใกล้เขาเนี่ยคือ Secret Jin นะครับ Secret Jin ทีม Secret คือ2 Secret นี่คือมาอยู่ด้วยกันใกล้ๆเลยครับ แล้วดูตอนนี้ฮะนาวีข้ามมาแล้วแล้ว DRS จะมาเจอกันที่หัวสะพานอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าแล้ววงเด้งขึ้นมาแบบนี้ 4AM ครับ ASL อยู่กลางวงอีกแล้วครับ นอกจากนั้นนี่คือมี Secret มาเลยครับ แล้วรวมไปถึงลูปฮะท่านผู้ชมครับ ส่วน RQ Athena เนี่ยอยู่ซ้ายมือครับใกล้ๆกับ DA หรือ Crash Digital Atlantic ขวามือเป็นฟุตบอลิสและขวาไปอีกทีนึงเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยนะฮะคือ
ครับ
Power 88 KPS ครับ เอาละครับแล้วดู 4M ซีนเหอน็อกอยู่แล้วโดนซ้ำทันทีฮะจากรุทของฟุตบอลิสครับ
โอ้โห ไม่รอดนะ 4AM ผมบอกก่อนเลยแล้วตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วนะ
ใช่ครับ
มาดูครับรุท
เอาละครับ ดูจังหวะก่อนฮะตอนนี้รุท โอเคครับ อ้อมลงมาฮะอัลฟาเซเว่น
จีนายครับ
G9 ฮะ
คูณ3มาแล้วเห็นนะนะ
ก
เห็นนะนะ
ดไหมฮะ
กดไม่กดฮะ
ปล่อยผ่านไปฮะอัลฟาเซเว่นมันไกลด้วยครับ
คูณ3นะสงบจีนายนะครับเหมือนเห็นแล้วน่าจะแจ้งเพื่อนผมว่าครับสำหรับ RQ Athena
เหมือนนับหัวนะเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ
แหมเข้ามากินบุฟเฟ่ต์อีกคนนะ <laughs> ที่ผ่านไป
ไม่ใช่ มันไม่ คิดถึงอาหารเกาหลีเลย
<laughs> ดูครับ
แล้วยิงจังหวะข้าม G9 น็อกเซนาเท็กซ่าครับแล้วดู
เรียบร้อย
G9 จากนี้ double knock สวากินครับแม่สเปรย์ทานเฟอร์
double knock เลยเหรอฮะ
แต่มันซ้ำไม่ได้นะอย่างนี้ มันเป็นมุมที่มุมปิดพอสมควรเหมือนกันแล้ว G9 ทำไงครับ G9
เฮ้ย ประเด็นคือนอกจากแล้วเรียบร้อยดีฮะเบสเบครับไปน็อกใส่รออีกตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วรอโดนซ้ำทันทีครับเอาแล้วครับ
ใช่ครับแล้วมานอนอยู่ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะเหลือคนเดียวแล้วนะครับแต่เขาชุบกันอยู่นะครับแล้ว RQ จะได้เข้าไปเลยครับ RQ จะได้เข้าไปเลยครับแล้วเป็น11โดนยิงกดมาเหมือนกัน RQ มาริมน้ำ G9 สเปรย์อยู่จังหวะนี้ G9 ไปน็อกวิ 2-2K อีกครั้งหนึ่งแล้ว G9 จังหวะนี้ double knock เซนาเท็กซ่าอีกครั้งหนึ่งแล้ว G9 ได้แต้มจากเซนาเท็กซ่าไปครับอัลฟาเซเว่นจบแล้วครับ
เรียบร้อย 4แต้มสวยๆครับจาก RQ ชนะครับเก็บ Alpha 7 ออกจากเกมทั้งทีมครับไวเอาเลย
โอ้แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ภาพก่อนที่จะตัดมาตรงนี้เนี่ย high ground มีคนนะครับท่านผู้ชม
หายกลางมีนาวีครับแล้วรวมไปถึง DRS ครับที่กำลังจะกลับเข้ามาด้านในนี้ครับแต่นาวีก็สะบักสะบอมวงเข้ามาครับดูเหมือนจะไม่ค่อยพร้อมไฟเท่าไหร่นะครับ แล้วดูครับ เอายังคงวนเวียนมาเจอกันฮะเป็นสัมภเวสีอยู่ตรงนี้
แล้วคราวนี้เจอก็ดักสะพานนาวีเลี้ยวบอกเฮ้ยเพื่อน
นาวี <laughs> มงน้ำไปดิ
โมงน้ำดีกว่า เหินลงมาแล้วนาวีว่ายน้ำแล้วมีนิมมาเขานี่คดีพลิกแล้วคอสมอสจนนี้ไปน็อกยูไฮบอยได้แล้วใส่หลานจนนี้ไปน็อกจีนายครับคิวเทน่าโดนไปแล้วคอสมอสจนนี้เก็บยูไฮบอยจากเกมไปคดีพลิกจีอาเซนเฮดช็อตโอบอยไป
กรรมใดใครก่อฮะตรงนี้
กรรมนั้นย่อมสนองมาติดโดนน็อกมาติดโดนเกี่ยวจากเกมแล้วเดียเอสบอกฮันแน่ คิดว่าไม่รู้เหรอเพื่อน
แม่ แสบจริงๆฮะเอาแล้วปี11เขาโดนส่วนน็อกไปเหมือนกันจากไซรัสครับแล้วเรียบร้อยฮะโอบอลครับโดนทางด้านของเป็นคิวของใจเซนไปแล้วดูโซเคครับไปน็อกไซโรคิซ่าแล้วเลเวสครับไปน็อกคือโซเคเหมือนกันแล้วดูจีนายโดนซับจากเกมไปเลยจากไซรัสครับ
โอ้โหอย่างรวดเร็วเลยเมื่อกี้ high ground ไงพี่อาร์ตที่เราเห็นนะเหมือนเขาออกไปซ้ำนอกบ้านเมื่อสักครู่ครับได้ kill มาก็จริงแต่ทำให้ตำแหน่งของพวกเขาเผยและ high ground มีคนแล้ววงเด้งไปหาใครพี่อาร์ตหมายเลข7คือลูปครับ
ใช่ ลูปฮะท่านผู้ชมครับที่วันนี้แห้งๆไปเหมือนกันนะและเช่นเดียวกันกับ ASL ครับอาหรับสเลเยอร์
เอ้ยมาอีกแล้วแล้วไล่ช็อตตรงนี้กดมาไล่เซนตรงนี้ไปน็อกเล็กซ์ได้เหมือนกันไล่ช็อตจังหวะนี้ยิงโดนไหมน็อกไล่เซน
ส่วนไปน็อกครับแต่ยังซ้ำไม่ได้แล้วโดนซ้ำทันทีเร็กซ์ครับจากไมโครบอย
แล้วไมโครบอยเดินต่อมาหวังจะเช็คให้ขาดไปเลยครับราอุ้มจังหวะนี้ไปน็อกกอไผ่ของพาวเวอร์ไปเหมือนกันครับแล้วก็ชุบลายเซนขึ้นมาแล้วครับสำหรับซักซี่เลเว่นจังหวะนี้ไปเก็บซุปจากเกม 4M จบไปแล้วพี่อาร์15
ท่านผู้ชมครับดูครับ 4AM 14 ทีมแล้วราอึมครับแม่ไปน็อกใส่ TTOP ได้แล้วไอซ์ครับไปน็อกราอึมคือเหมือนกันเทรดกันไปตอนนี้ Power 8ไป KPS แล้วไอซ์ไปน็อกไปเก็บคิวเขาราอึมจากเกมไปและซีซั่นเป็นโดนน็อกจากรักซี่แล้วโลคิสไปน็อกใส่ลักซักซี่เหมือนกัน
แล้วไมโครบอยจุดนี้ไปน็อกใส่ 2K เหมือนกันอันนี้ยิงกันกี่ตี้เนี่ยฮะตรงนี้แล้วลักซี่ไปเก็บ 2K ออกจากเกมไปไลเซนรอจังหวะไว้ครับไอช็อตจุดนี้ไปเก็บซักซี่ออกจากเกมไปเก็บตอนเลเลียนเสียผู้เล่นไป1คนตรงนี้ไลเซน8สโมกก่อน จะยังไงต่อเลยครับไปเก็บตอนเลเลียนครับแล้วดูโซเลตตรงนี้ไปน็อกเออร์นี่007ไปแล้วครับท่านผู้ชม
ดู เอาละครับดูท่านผู้ชมครับตอนนี้บิ๊กตอนแล้วคอสมอสไปน็อกใส่แมททอยเหมือนกันของซีเครตมาเลยครับแม่ ใส่กันได้พักแล้วคู่นี้
ใช่ครับ
ประเด็นคือรอช้อนอยู่นะบิ๊กตอนนะ
แล้วคอสมอสใกล้ๆหลังหินมีไอช็อตพาวเวอร์เข้าไม่ได้เหมือนกันจบ
อ้าว
14 ครับ
นี่ฮะ
แกไปปะทะกับฟุตบอลลิสนะครับแล้วเก่งโซ่ไปเก็บแมททอยจากเกมไปไลช็อตพยายามจะวิวดูอยู่คอสมอสนอนอยู่หลังหินไอช็อตเหมือนรู้ไลเซนไปเก็บจีแซ่จากเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูครับท่านผู้ชมครับ DA ครับหรือว่า Digital Class Digital Atlantic ครับ
ถูกต้องครับแกรับ ทุกทางเลยนะเนี่ย
ทุกทางเลยครับ
แล้วดูจังหวะนี้ครับ BS11 กับเออร์นี่กำลังเคลื่อนตัวและ D2E อยู่ในบ้านคนเดียวจุ่มวงฟ้าอยู่ครับสำหรับ RQ Athena แล้วโซเคจากนี้ไปน็อกรีเวสได้ของกอสเซนไปแล้ว D2E จากนี้ไปน็อกจีอาเซนแล้วไอช็อตเฮดช็อตคอสมอสออกไปหลังหินเมื่อสักครู่นี้ไอช็อตซับคอสมอสออกไปเลยแล้ว
อ้าว
2E พยายามสเปรย์เอาแต้ม ยังไงเออร์นี่เดินมาแล้วมาเจองูเบียร์11ไปน็อกโซเลตได้แล้วจากนี้เออร์นี่ไปเก็บมีคูจะเกมไปนาวีจบ13แล้วใส่ล้านไปน็อกเบียร์11เทรดน็อกมาเออร์นี่จะเดินต่อลักซี่เฮดช็อตเกโซจะเกมไปซีเคจีจบ12
โอ้โหท่านผู้ชมแล้วโลคิสครับแม่ไปน็อกใส่โซเคเหมือนกัน
แล้วขึ้นหลังหินมาตรงนี้เลย ตามมาที่เออร์นี่07ครับชุบเบียร์11ขึ้นมาก่อนแล้วโยนย้ายเพื่อนไว้แล้วรีเวสครับไหลตายไปโซเคได้แต้มแล้ววงฟ้ามันมาแล้วนะครับเบียร์11คงต้องเดินต่อก่อนที่จะปั๊มยาแล้วดูไมโครบอยนอนอยู่ ไมโครบอยคลานต่อไปด้านหน้ามีฟุตบอลลิสครับแล้วพี่อาร์ตวงอัปเดตอย่างไรฮะ
เอาครับ
โพบ้านนั้นอะ
กำลังจะมาแล้วนะ
โพบ้านลูปฮะมีสิทธิ์บ้านลูปนี่แหละเจียเซนครับไหลตายไปดีทีได้แต้มคิวไป
อ้าว ดูครับท่านผู้ชมครับโรคิสครับรอกดใส่ฟุตแล้วลูปจริงๆฮะ
นั่นแหละครับแล้วลักซี่โดนน็อกจากไอช็อตไปครับแล้วไซรัสจากนี้ไปเก็บเบียร์11น็อกอีกครั้งหนึ่งนะไลเซนเฮดช็อตไอช็อตจากเกมไปทีมซีเคมาเลเซียจบ11
ตามมาตรงนี้ครับไซรัสจะไปกดใส่ทางด้านนี่เหมือนกันแล้วไมโครบอยโดนน็อกจากโรคิสเหมือนกันตรงนี้แล้วเพโซนครับเก็บไป11ออกจากเกมไปครับ
เรียบร้อยแล้วเออร์นี่น็อกแบบนั้นก็น่าโดนเก็บออกจากเกมไปเหมือนกันครับเพราะ D2E เนี่ยอยู่ไกลเหลือเกินครับอยู่ที่ปลายน่านเลย
ใช่ครับแล้วก็น่าจะจุ่มวงอยู่หรือเปล่าครับ D2E
ใช่ครับแล้วดูครับโทคิสเออร์นี่โดนเก็บจากเกมจากไซรัสไปแล้วครับจาก DA โทคิสสเปย์มา
ดูครับโรคิสครับซูคูแล้วไมโครบอยฮะตายวงไปแล้วเรียบร้อยฮะตอนนี้ เหมือนจะเหลืออยู่2คนหรือเปล่าฮะลักซี่กับไลเซนนะครับ อ้าว แล้วซุด มายืนรอตรงนี้แล้วจะขึ้นยังไงฮะ
ไม่กะขึ้นแล้วฮะไลเซนเฮดช็อตลุดไปครับบิกต่อเลยเรียไลเซนจังหวะนี้เป็นเก็บลุดออกจากเกมไปแล้วคาชอสกี้ไปน็อกเอเจของ
ดับ
DIS Gaming ครับแล้วพี่อาร์ตดูดิฮะตรงกลางวงฮะ DIS Gaming แล้วมีลูปมีบ้านเล่นอยู่ด้วยโหลูปมีโอกาสสูงมากๆเลยครับ
อยู่ดี อยู่ดี ใช่ครับ
นอนก่อนครับรักซี่นอนต่อก่อนแล้วโทรคิสเดินต่อเดินมางัดเลยไหมฮะโทรคิสแล้วมีซูกูเดินต่อด้วยซูกูอยู่ใกล้แบบนี้ลักซี่ลุกขึ้นมาฉกคูณ4เรียบร้อยไลเซนน็อกซูกูไป
ลักซี่กับไลเซน2คนนี้ที่เหลืออยู่ครับแบบนี้แต่ว่าโลคิสแกคลานมาเหมือนกันแล้วเรียบร้อยครับไลเซนซ้ำซูกูจากเกมไปครับแล้วไลเซนพยายามจะดูขึ้นมาด้านหลังหินตรงนี้ โลคิสยังนอนอยู่ฮะ
โรคิส
สำคัญโลคิสน็อกใส่
โอ้ย
ลักซี่ครับ
เอาดิครับแล้วเขารู้ตำแหน่งอีกคนด้วยนะเพราะเห็นจากการหันนิ้วของเขามาครับเล็งเป้าแม่นเลยทีเดียวนะครับโรนินจังหวะนี้น็อกวงไปเรียบร้อยแล้วแล้ววงอัปเดตขึ้นบนไปหาโคนีน่าพาวเวอร์ก็เซนออกจากเกมโรนินตายวงครับซุดเช่นเดียวกับซีโยครับตายวงไปแล้วครับซุดอีสปอร์ตตอนนี้เหลือ7ทีมกับ21ชีวิตคารินโยไปเก็บลักซี่ออกจากเกมไปโลวาซินตายวงโซเลตโดนน็อกจากนีม่าไปฟุตบอลลิสจบไปแล้วครับอันดับ8เหลือ7ทีม21ชีวิต
อ้าว โอ้โห เอาละครับแบบนี้ยังไงครับ7 kill จากบิกตอนเลสเอเลี่ยนครับคือไม่ได้แย่สำหรับพวกเขาเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วไลเซนเนี่ยตัดสินใจจะปั๊มยาแล้วหรือเปล่าแล้วอาหรับสเลเยอร์ยังอยู่นะเว้ย
อยู่กันเป็นกระจุกกลุ่มก้อนและเรียบร้อยครับอยู่ดีๆก็ไปอยู่บนหลังหินและแอ็กเซอร์น็อกไปจากโคลิน่าพาวเวอร์ที่ตำแหน่งดีกว่า
โอ้โห ลงมาอย่างไวฮะคนอยู่บนหินนะลงมาเป็นวิญญาณตรงนี้ดีนะยังพอชุบได้อยู่ครับวงฟ้ามันหยุดพอดี
โอ้ โห แสบจริงๆฮะทีมแล้วไปต่อครับวงฟ้าบอกไม่รอแล้วนะแบบนี้แล้วเข้ามาก่อนเพื่อนก็บล็อกอยู่นั่นแหละตรงนี้แล้วดูชารี่สเปรย์คูณ3ไปคารินโยอยู่ในบ้านตรงนี้แล้ว D2E ตายวงเรียบร้อย RQ ชนะจบไปดับ6ไป
ใช่ครับไหลมาตอนนี้5ที19ชีวิตมาเฟียนินจาจากนี้ไปน็อกเฮเว่นได้ครับแล้วชาลีโดนน็อกจากแอ็กเซอร์ไปเหมือนกันแล้วโกลเด้นปาสโมกไปก่อนแล้วกอนโซ่จากนี้ไปน็อกเรออนได้คาริโยจากนี้ไปน็อกโซเรตเหมือนกันแล้วลอตดีนี่ครับไปเก็บเรออนจากเกมไปแล้วซีลิมปั๊มยาคาริโยน็อกใส่หลาดแล้วดูภาพมุมสูงนี้ดีเอต้องเดินดีไอต้องตีแล้วจากนี้กอนโซ่ไป headshot เฮเว่นออกจากเกมไปคาริโยจากนี้ไปน็อกเก็บโซเลตออกจากเกมด้วย
โอ้โห ลูปกำลังจะออกจากบ้านมาแล้ว AJ ไปเก็บคิวเรลจากเกมไปตรงนี้แบ็คไวท์ครับไปเก็บคิวซาร่าได้เหมือนกันและชาลี่เป็นคิวของแอ็กเซอร์ครับตอนนี้อาหรับสเลเยอร์จบไปแล้วอันดับ5นะฮะ
แล้วเฟเดอรัลไปเก็บจ็อกเกอร์ไปนะครับคนสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วลูป8 smoke ข้ามถนน8 smoke ข้ามถนนเฟเดอรัลไปน็อกกอนโซ่ได้คอริน่าพาวเวอร์มาเฟนิจาสเปรย์พีไฟเข้าไปในควันก่อนแล้วตรงนี้แบ็คไวท์ไปน็อกนี่มาได้แล้วสเปรย์คูณ3มาของแบ็คไวท์ตรงนี้เก็บนี่มาออกจากเกมไป
แล้วมาฟินจาโดนน็อกจากคาริโยไปฮะแม่และแอ็กเซอร์ไปน็อกใส่เฟเดอรัลได้เหมือนกันแล้วมันโดนน็อกเมื่อกี้นี่มันเป็นแอ็กเซอร์ headshot ใส่เฟเดอรัลเก็บ kill ไปแล้วลูปครับเป็นโกลเด้นฮะโดนน็อกจากลอตนี่ไปครับ
และแอ็กเซอร์จังหวะนี้ไปน็อกคาริโยอีกครั้งหนึ่งแล้วโกลเด้นจังหวะนี้โดนเก็บเกมจากแอ็กเซอร์ไปและแอ็กเซอร์ยังเนียนๆอยู่หลังหินมาเก็บคาริโยจากเกมไปด้วยกระโดดเช็คเขาแอ็กเซอร์
โอ้ ท่านผู้ชมครับแอ็กเซอร์ครับพักนิดนึงครับพักหายใจก่อนฮะตอนนี้ DRS ครับเหลือ2คนนะ AJ กับมาเฟนินจานี่ฮะ ทีมที่เกือบจะโดนเก็บไปนะครับมาเฟียนินจาฮะยังอยู่ top 4อยู่ตอนนี้
ถูกต้องครับแอ็กเซอร์กระโดดเช็คครับแอ็กเซอร์
ใช่หรือเปล่าวะ แอ็กเซอร์ครับ โคติน่าพาวเวอร์สภาพนี้ถ้าไม่แชมป์ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วฮะ
จริงครับ เดี๋ยวดูก่อนครับซีริ
แหม
มนี่ก็ first aid แล้วนะ
first aid นะครับ ตอนนั้นที่มีกล่องของขวัญคริสต์มาสอยู่ข้างหน้าฮะนี่
ยังไงดีครับซีริม
โคติน่าครับโอ้วงก็บีบเข้ามาหาเขาอีก ไม่ต้องเดินแล้วฮะตอนนี้
แชมป์เห็นนะฮะและซีริมจากนี้ไปน้องมาเฟียนินจาของ DIS Gaming และสเปย์คูสามารถซีริมได้คิวก่อนตัวเองตายด้วยครับซีริม
อย่างแสบ
อย่างเฉียบ
ดูครับแล้วคลาสดิจิทัลแอตเลติกครับยังพาตัวเองมาจบอันดับ4ได้ฮะตอนนี้
ถูกต้องแล้วโคลิน่าพาวเวอร์ไดเข้าใส่
เฮ้ย
DIS Gaming DIS Gaming AJ เลื่อนเหลือ1ตายวงดีกว่า
เฮ้ยแล้วโคลิน่าพาวเวอร์กำลังจะเดินหาคนสุดท้ายครับไคโอสกี้
ซึ่งคาวสกี้เนี่ยหมดแล้วนะครับ
เฮ้ย
แล้วพยายามยิงกอนโซ่เจ็บหนักคาวสกี้ก็เจ็บหนักแล้วอยู่นอกวงฟ้า first aid หมดแล้วไม่เหลือเลยครับโคลิน่าพาวเวอร์ครับท่านผู้ชมครับ ม้ามืดจากคาซัคสถานครับกินไก่ไปในด่านซานฮอก
ดูครับท่านผู้ชมครับ โคติน่าพาวเวอร์วงเข้าหาเขาครับวงใครคนนั้นแชมป์จริงๆ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
นี่แหละท่านผู้ชมอย่างที่บอกกันไปซานฮอกมันค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับทุกๆทีมคือวงตอนแรกเนี่ยมันกลางๆทางด้านขวาแล้วมันก็เด้งแล้วมันสุดท้ายมันคือมันเด้งขึ้นบนไปอีกเลยทำให้หลายๆทีมตอนแรกเนี่ยอยู่ในวงกันเยอะแต่พอเด้งออกจากพื้นที่ไปเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
หลายๆทีมต้องขึ้นตัวเข้าวงกันตายหมดเลย
ถูกต้อง
เพราะพื้นที่มันแออัดจะเยี่ยพี่อาร์ตแล้วพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยบางทีมันเป็นแบบ เป็นพื้นที่เปิดอะมันไม่ได้มีอะไรที่หลบมากนัก
ใช่ครับ
นะครับอย่างซูสเองต้องไปนอนอยู่ทางด้านล่างยอมตายวงเลยอะเพราะรู้ว่าขึ้นไปไม่ได้
ต้องยอมไปเลยนะ ลำบากลำบนฮะตรงนี้นะครับ
จริงครับนี่แหละคือสิ่งที่เล่นยากในด่านซานฮอก
ครับ
ใครที่ทำแต้มด่านซานฮอกได้ดีก็ถือว่าได้เปรียบแล้วก็ได้โบนัสไปผมใช้คำนี้นะผมใช้ว่าเป็นเหมือนได้โบนัสไปท่านผู้ชมครับวันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะเราเหลือการโดดอีกหนึ่งรอบครับสำหรับ
ถือเป็นตัวขั้นนะตัวขั้น
Super Weekend สัปดาห์ที่3วันแรกนะครับ
ครับ
เราเหลือการโดดอีกหนึ่งรอบนั่นก็คืออีรังเกิลมาตามเชียร์ทีมไทยกันซีแคจิน Power 888 KBS และ RRQ Athena เบรกสักครู่หนึ่งไปดูการวิเคราะห์กับพี่บอมแล้วกลับมาดูกระโดดรอบสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ
ครับ ครับ
มาครับมาดูคะแนนเฉพาะ week ที่ 3 นะครับ 4 เกมของ week ที่ 3 เท่านั้นนะครับ RRQ Athena Thailand นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 นะครับ ทีมซีเคจิน Thailand ที่ 8 นะครับ แล้วก็ Power 88 อยู่อันดับที่ 13 นะครับคะแนนก็ตามนี้เลยนะครับ เฉพาะ week ที่ 3 นะครับแล้วส่วนคะแนนรวมนะครับทั้งหมด 34 เกมนะครับ ตอนนี้ครับบิเกตอนเลดเอเลียนจากอินโดนีเซียครับ 365 แต้มครับอยู่อันดับที่ 1 4AM จากจีนนะครับอันดับที่ 2 แล้วก็ RRQ Athena Thailand ครับ 307 แต้มนะครับห่างกันประมาณ 50 กว่าแต้มนะครับถือว่ายังไล่ทันนะครับแล้วก็ CK Jin Thailand นะครับ อันดับที่ 7 แล้วก็ Power 88 อันดับที่ 8 นะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในเกมที่ 35 นะครับหรือเกมสุดท้ายของ week ที่ 3 ในวันแรกนะครับว่ามันจะจบอย่างไรเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ